พี่น้องที่รักของประทานนี้จะนำคนกลับมาหาพระเจ้าของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ประทานให้มีความเชื่อเหนือธรรมชาตินะครับจะนำคนกลับมาหาพระเจ้าและพระองค์ต้องการใช้ท่านพระองค์ต้องการใช้ท่านพระองค์ต้องการใช้ท่านในวิธีที่พระองค์จะบอกในวิธีที่พระองค์จะตรัสและในวิธีที่พระองค์จะทำ พระองค์จะเป็นคนทำนี่แหละพระเจ้าต้องการใช้เราพี่น้องที่รักครับตอนนี้ประเทศมีวิกฤต ตอนนี้ผู้คนหวาดกลัวผู้คนก็เสาะแสวงหาไหว้สารพัด ตอนนี้นะครับผู้คนไหว้สารพัดวันนี้วันที่หนึ่งโอ้โหพี่น้องครับดูในหนังสือพิมพ์ดูทีวีนี่ครับวันนี้ไหว้กันสารพัดนะครับ ไหว้เลยขอหวยครับวันนี้นะฮะ ขอเลขเด็ด ใครเป็นตั้งตัวมาเป็นผู้พิเศษขึ้นมานะครับช่วยเหลือผู้คนนะฮะในเรื่องใบ้หวยโอ้โหไหว้กันหมดอะไรก็ได้พี่น้องที่รักนี่คือความกระหายความหิวของผู้คนที่กำลังเสาะหาพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ฮาเลลูยาขอพระเจ้าใช้เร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 าฮาเลลูยาพี่น้องที่รักเพื่อจะเป็นความหวังของประชาชนชาวไทยพี่น้องที่รักเพื่อผู้คนดูสิครับใครก็ไม่รู้ตั้งตัวขึ้นมานะครับโนเนมเขาก็ประกาศกันทั่วนะครับพี่น้องที่รักอีกหน่อยคนเสือพระเจ้าที่พระเจ้าปลุกใช้ขึ้นมาหนังสือพิมพ์ทีวีทุกอย่างจะประโคมข่าวมาหาพระเยซูองค์นี้ที่นี่จะมีความหวังฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและการอิทธิฤทธิ์การอัศจรรย์ความเชื่อแบบนี้จะทำให้ชีวิตของผู้คนได้รับความรอดความรักที่มาจากพระเจ้า